สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยค่ะวันนี้เรามาไลฟ์สดกันนะคะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนมากๆวันนี้เราก็ กลับมาไลฟ์นะคะสวัสดีวันตรุษจีนให้เพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ตรุษจีนปีนี้ทุกคนไปไหนกันบ้างเอ่ยเดี๋ยวรอทุกคนเข้ามาก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะคะวันนี้ยำก็แต่งตัวเป็นลุคนี้นะคะแต่งหน้าโทนสีแดงนะคะเป็นอมวย แบบสาวรุ่นใหม่นะคะต้อนรับตรุษจีนปี 2023 นะคะซึ่งแยมเนี่ยจะมาทำรีวิวการแต่งหน้าให้ดูนะคะในคลิปวันพรุ่งนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยในคลิปรีวิวนะคะเราก็จะมีเทคนิคการแต่งหน้าต่างๆนะคะมาแชร์ให้เพื่อนๆเรื่อยๆเนาะว่าเราใช้ product อะไรตัวไหนเผื่อตรุษจีนปีนี้ใครอยากหาซื้อลิปสีแดงนะคะวันนี้เราก็ใช้ลิปของชูอูเอมูระนะคะ พี่แอมสวยมากเลยขอบคุณค่ะแม็กกี้สวยฉ่ำมาก นี่ ผมทรงนี้แยมก็ทำด้วยตัวเองนะคะช่วงนี้เริ่มผมยาวแล้วค่ะก็จะมีการหนีบผมนะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเสื้อนะคะของแบรนด์เบอร์ชก้าเผื่อมีใครเนี่ยอยากจะหาเสื้อสีแดงนะคะเปรี้ยวๆใส่ฝอนะซึ่งเอาจริงดูไบหายากมาก แยมอาจจะเป็นคนที่เวลาใส่ชุดปิดไหล่ทุกอย่างเนี่ยหุ่นจะดูตันเพราะเนื่องจากว่าอะไรคะเราเป็นคนอวบไงคะเป็นคนอึมนะคะดังนั้นเนี่ยก็จะแบบว่าต้องเลือกชุดที่แบบมีการเปิดช่วงบนนิดนึงลงมาจะทำให้ดูเพรียวขึ้นนะคะซึ่งเสื้ออันนี้ชอบมากเลยนะคะจากแบรนด์เบอร์ชก้าซึ่งแยมซื้อมาช่วงลดราคานะคะเหลือประมาณ800บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน ตรุษจีนปีนี้ไปไหนกันบ้างเอ่ยน้องฟางบอกว่าน้องเฟื่องบอกว่าผิวพองสวยมากค่ะขอบคุณค่ะอุ๊ยมีสาวลาวมาทักทายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ยมสวยมากสวัสดีค่ะพี่ยมติดตามมาแรกๆเป็นครั้งแรกด้วยอยากให้พี่ยมลงคลิปอีกค่ะได้เลยค่ะเนี่ยอยากให้เพื่อนๆช่วยโหวตกันทีค่ะว่าอยากให้แยมเนี่ยทำคลิปอะไรอีกบ้างนะคะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มีกำลังใจมาเต็มเลยอยากจะทำคลิปเรื่อยๆแต่ว่าแอบมีความตันนิดนึงว่าแบบอุ๊ยดิฉันจะทำคลิปอะไรดีนะคะหัวข้ออะไรดี อัดคลิปลุคนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคลิปลุคนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะช่วงนี้ก็จะขยันเป็นพิเศษค่ะหน้าใหม่อะไรก็เลิศนะคะทำงานง่ายขึ้นเยอะเลย คุณยายบอกทิกลดน้ำหนักหน่อยนะคะ เมื่อกี้เพิ่งจะไลฟ์บอกวิธีการลดน้ำหนักไปนะคะในIG นะคะ แต่ว่าสามารถพูดซ้ำได้ เดี๋ยวรอให้ทุกคนเข้ามาก็จะมาแชร์ให้ฟังอ่ะตอนนี้มีคนดู 192 คน สวัสดีค่ะ ซินเจียยุ่อี่ ซินนี้ฮวดไช้นะคะอ่ะก็หลายคนถามกันเข้ามาเรื่องลดน้ำหนักนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าใครติดตามสตอรี่แยมตลอดจะเห็นว่าแยมเนี่ยทำกับข้าวเองทุกมื้อนะคะ แต่ว่าทุกคนที่อยู่ที่กรุงเทพหรือที่อยู่ที่เมืองไทยที่ไม่ได้ทำอาหารเองเนี่ยก็สามารถลดน้ำหนักได้โดยการที่เราเน้นกินอาหารคลีนนะคะแยมจะตัดแป้งเป็นส่วนใหญ่เลย ก็จะตัดแป้งของมันหมูกระทะไม่เอานะคะหมูกระทะไม่เอานะคะ เพราะว่าพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ มันจะทำให้เราย่อยยาก พอย่อยยากแล้วเนี่ยก็จะลดน้ำหนักยากไปด้วยนะคะบวกกับมันมีฮอร์โมนต่างๆที่ไม่ดีนะคะ ผิวพรรณก็จะไม่สดใสเป็นสิวง่าย คืออึก็จะเหม็นนะคะ ก็จะเน้นผักนะ ผลไม้ แล้วก็เป็นเนื้อไก่เนื้อปลาซะเป็นส่วนใหญ่นะคะของแยม แล้วแยมจะตัดข้าวเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครทำไม่ได้ก็อนุโลมให้กินข้าว1มื้อต่อวันก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องเยอะนึกออกปะถ้ากินเยอะมันก็จะไม่ผอมไง แล้วใครที่แบบทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ค่อยได้ใช้พลังงาน ดังนั้นเนี่ยเราต้องงด carb ให้มากที่สุดเลยเท่าที่เราทำได้ ช่วงพักเบรกหรือว่าช่วงกลางวันเนี่ยแยมก็จะมีกินอันนี้นะคะมัทฉะลาเต้โปรไบโอติก อันนี้ไม่ใช่อาหารเสริมแบบท้องตลาดทั่วไป มันเป็นมัทฉะลาเต้ที่มาจากญี่ปุ่นนะคะมันเป็น superfood เลยที่เราเนี่ยไว้สำหรับคนที่รักสุขภาพแต่ว่าไม่สามารถที่จะทำเหมือนแยมได้ตลอดเวลา เพราะแยมแบบตื่นเช้ามาแยมจะปั่นน้ำผักเองทุกมื้อ คือกินวันละ 1-2 ครั้งเลยอะทั้งเคล ชาเขียว เอามาปั่นรวมกันทั้งหมดเลย แต่รู้สึกว่ามันแอบยากนิดนึง สำหรับคนทั่วไปเราก็เลยออก product เป็น superfood นะคะ ในแบบฉบับที่แยมพิสูจน์มาแล้วว่ามันดีจริง เห็นผลจริง อันนี้ก็จะกินแล้วอิ่มด้วยนะคะ ไม่อยากขายเยอะ ไม่อยากขายเยอะเดี๋ยวจะหาว่าอวย ก็ตอนนี้มีโปรปีตรุษจีนนะคะ มาแจกเพื่อนๆเป็นอั่งเปานะคะ ใน Shopee และ Lazada นะคะ มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยอิ่มนะคะ อิ่มไวขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยหิว ไม่ค่อยอยากน้ำตาลค่ะ เพราะว่าอันนี้มันไม่มีน้ำตาล แต่ว่ามันก็ช่วยทำให้เราหายของหวานได้เยอะเลย แล้วพอเราแบบเลิกกินของหวานนะทุกคน น้ำหนักมันก็ค่อยๆลงเรื่อยๆ บวกกับเวลาที่เราไม่ค่อยได้ใช้พลังงานเนี้ยค่ะ มันก็จะลงช้าใช่ไหม อันนี้จะช่วย burn ด้วย มันก็จะลงไวขึ้น แล้วก็ถ้าใครมีเวลาขอเธอไปเดิน ไปปั่นจักรยาน ไปเล่นออกกำลังกายตามเบเบ้ตาม YouTube ก็ได้นะ สักนิดนึง วันละ 40 นาทีก็ยังดีนะคะ มันก็จะช่วยทำให้แบบหุ่นกระชับสวยขึ้น แล้วเวลาคนที่ดูผอมลง มันก็จะดูเด็กลงอ่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้มากๆเลยรู้ว่ามันยาก เพราะว่า สำหรับแยมก็รู้สึกว่ามันยากมากในช่วงที่ผ่านมานะคะแล้วทำแบบ มาติดต่อกันแบบหลายเดือนมากๆมันก็เพิ่งจะมาเห็นผลตอนหลังนี้เองนะคะ ดูคอมเมนต์หน่อย หนูจะทำตาเอาเล็บตา พี่แยมให้คุณหมอหรืออยากสวยแบบพี่แยมนี่ถ่ายรูปไปเลยค่ะ ตาโตขึ้นเยอะ ใครที่ดูคลิปแล้ววันนี้เพิ่งโพสต์เลยยกมือขึ้นตาโตขึ้นเยอะเพราะหมอระเบิดตานะคะระเบิดตาหมายความว่าเปิดหางตาเพราะปกติเป็นคนตาสั้นมากหมอเกาหลีมันเก่งอ่ะทุกคน เก่งมากคือหน้าดิฉันคือแบบย้อนวัยมากโคตรคุ้มที่ไปเกาหลีจ้า แนะนำ Beauty Surgery นะคะรีบไปเลยค่ะทุกคนก่อนคิวเขาจะเต็มนะคะ โรงพยาบาลที่แยมทำก็จะอยู่ย่านกังนัมแบบใจกลางหมอเก่งจริงๆบอกพิกัดให้หมดแล้วบอกชื่อหมอให้หมดแล้วเตรียมเงินแล้วเก็บตังค์ไปเลยจบสวยไม่พูดเยอะ ขอบคุณค่ะอุ๊ยชมเยอะมากดีใจอ่ะสวยอันยองรู้สึกว่าหน้าเกาหลีขึ้นเยอะมาก เกาหลีขึ้นเยอะมากเลย วันนี้ บอกเลยตั้งแต่ทำตามาไม่เคยติดขนตาเลยแล้วก็ ตาเนี่ยไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ด้วยนะคะ คือ หมอทำให้สวยจริงๆคือตาแยมเนี่ยไม่ต้องใช้ตัวช่วยเยอะเลยก็คือขี้เกียจก็คือหน้ายังรอดหน้าสดก็คือยังรอดกราบหมอคุ้มเงินแล้วล่ะใช่ไหม แพงมาก สั่งมาทานแล้วอร่อยดีไม่หวานไม่หิวน้ำหวานขอบคุณค่ะ ซื้อได้จาก Shopee และ Lazada นะคะ @YAMI Superfood เดี๋ยวเราขอพินให้ก่อนได้ไหมจะได้แบบเข้าไปสั่งซื้อกัน ก็ แยมอยากให้ทุกคนแบบ ผอมไวๆอ่ะนึกออกปะคือ มันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อย burn อะไรอย่างเงี้ยจะเหมาะมากๆแล้วก็หิวบ่อย หลักๆเลยแล้วก็ไม่ค่อยถ่ายเรื่องถ่ายเนี่ยครับถ่ายเนี่ยเห็นผลชัดมากนะคะ ชัดมากเลยวันนี้เพิ่งเข้าห้องน้ำไป3รอบจ้า แล้วเวลาของเสียออกมาจะได้กินเลยว่ากินมันเหม็นมากอ่ะจะรู้เลยว่าร่างกายเราอ่ะมันต้องดีท็อกซ์จริงๆทุกคนมันช่วยดีท็อกซ์นะคะ ในส่วนผสมของเราไม่มีตัวไหนที่เป็นเคมีเลยนะคะไม่สะสมนะคะ เป็นตัวมาจากธรรมชาติเป็น superfood แทบจะทุกตัวเลยแยมเป็นคนดูเรื่องส่วนผสมเองทุกตัวนะคะดังนั้นกินไปเลยค่ะเพราะว่า แยมห่วงสุขภาพของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็คำนึงถึงสุขภาพของทุกคนด้วยที่มากินของแยมไม่ใช่แบบว่าขายรวยอะไรอย่างนี้เหมือนแบบแม่ค้าทั่วไปดิฉันไม่ใช่แม่ค้าค่ะ ดิฉันเป็นคนสวยคนหนึ่งที่แบบอยากจะมาแชร์สิ่งดีๆค่ะ ประมาณนั้นจ้ะ นะคะ เดี๋ยวแยมขอแปะให้นิดนึงทุกคน ตรุษจีนปีนี้ไปไหนกันบ้างเอ่ยทุกคน คุณพ่อแยมก็ซื้อตั๋วเครื่องบินไปเชียงใหม่นะคะ ส่วนแยมก็คืออยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหนค่ะ อยู่บ้านนะคะ ตอนนี้ดูไบหนาวมาก แยมก็คือทำกับข้าวกินเองทุกมื้อ อยากจะถ่ายแต่ว่าอีกมือนึงก็ไม่มี ตอนนี้ไม่มีผู้ช่วยค่ะ สามีก็ยุ่งทำงานทุกวันก็เลยทำให้แบบว่า หายหายไปเลยช่วงนี้นะคะ แต่หลายคนก็จะแบบอ้าวก็เห็นอยู่ทุกวัน ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้หายแต่แยมเนี่ยคือไม่ได้ทำคลิปมาสักพักแล้วนะ มีคาเฟอีนไหมคะ ก็มีคาเฟอีนที่มาจากมัทฉะธรรมชาตินะคะ ไม่ได้เป็นตัวที่ไปรบกวนการนอนหลับเหมือนกาแฟนะคะ มันจะไม่ได้เหมือนกาแฟ มัทฉะเนี่ยกินแล้วก็ยังนอนหลับอยู่นะคะ เราใส่มาปริมาณที่ไม่ได้เยอะจนรบกวนการนอนหลับนะคะ มาลองได้ทดลองก่อนก็ได้ค่ะ หนูไปตามหารูปหน้าสดพี่แยมหนูค่ะ อยากได้เล็บไปทำตามเลย เดี๋ยวเอารูปไหนดีล่ะหน้าสดอะ <laughs> แยมก็คือไม่เคยลงเลยนะ หน้าสดใช่ไหม เดี๋ยวยังไงแบบ มีโอกาสจะเอารูปหน้าสดมาลงให้ เพิ่งมาติดตามน่ารักมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณเก๋โกโก้นะคะ ยังดูแลผิวยังไงผิวผ่องมาก เอาแบบไม่สตอเลยนะ หนึ่งเลยนะ คือแยมกินอาหารดีมากทุกคน ดีแบบดีมาก แยมแบบแทบไม่ได้กินหมูกับกินเนื้อเลย แยมกินแต่แบบผักผลไม้ <laughs> อันนี้เรื่องจริง แล้วก็ไม่โดนแดด ครีมกันแดดมันพอกแบบพอกทั้งหมดเลย แล้วรู้สึกเลยว่าแบบคนชมเยอะมากว่าแบบเฮ้ยผิวดีอะไรเงี้ย แล้วเยี่ยมถ่ายทุกวัน พอขับถ่ายทุกวันมันจะช่วยขับของเสีย นี่ตัวนี้แหละที่ช่วยเยี่ยมขับถ่าย <laughs> เมื่อก่อนสมัยก่อน ถ่ายอาทิตย์ละ1ครั้ง คือแบบท้องป่องผิวก็ไม่ดีอ่ะ คือมันเป็นตัวลิงก์กันทั้งหมดเลยในเรื่องสุขภาพนะคะ เยี่ยมเลยแบบโคตรอินเรื่องสุขภาพ คือไม่ได้เลย อยู่ฝรั่งเศสสั่งได้ทางไหนบ้างคะ เดี๋ยวจะพิมพ์ให้นะคะ อยู่ฝรั่งเศสน่าจะแบบ ต้องสั่งจากไทยไปค่ะพี่สาว เพราะว่า ฝรั่งเศสเราไม่ได้ส่งนะคะ แต่ว่าอยากส่งนะ แต่ว่าคุณพ่อน่าจะไม่ถนัด ตอนนี้คุณพ่อส่งนะคะ ส่งให้ เดี๋ยวยังไงจบไลฟ์นี้แล้วยังจะมาพิมพ์ ลิงก์การสั่งซื้อให้ละกันเนาะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 22 เท่านั้นนะคะ ที่มีคูปองลดราคา หลังจากวันที่ 22 เนี่ย ก็จะกลับไปราคาเดิมแล้วนะคะ เยี่ยมก็อยากให้แบบซื้อในช่วงนี้แหละที่คุ้มที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีมะนาวน้ำผึ้งหนุบหนับ อันนั้นจะเป็นขนมตัวเดียวเลยมั้งที่แยมเอามากินเล่นน่ะ อันนั้นก็เลิศค่ะ อร่อยดี มีพี่ยมเลือดกรุ๊ปเลือดอะไรคะอยากได้เคยได้ยินกันลดน้ำหนักตามกรุ๊ปเลือดไหมพี่ยมกรุ๊ปเลือดโอค่ะเคยได้ยินเหมือนกัน ของพี่เนี่ยกรุ๊ปเลือดโอเหมือนจะต้องลดน้ำหนักด้วยการกินเนื้อแดงหรือเปล่าแต่ว่าพี่ไม่เชื่อในการ กินเนื้อสัตว์อ่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันมี ฮอร์โมนของเสียไม่ดีเยอะแบมก็จะเน้นเป็น เนื้อปลาซะมากกว่าเอาจริงไก่ยังแทบไม่ค่อยได้กินเยอะเลยอะเพราะว่ามันมีฮอร์โมนยังก็จะกินเป็นพวกแบบถ้าใครอยู่ไทยก็ปลาช่อนปลาทู ปลาบูนี่ ของโปรดเลยนะ ที่เมืองนอกหากินไม่ได้ต้อง ปลาทูน่า <laughs> ปลาแซลมอนอะไรอย่างนี้นะคะไฟดับจ้า ไฟดับแต่ก็ ไม่มีอะไรมาบดบังความสวยได้ <laughs> พี่ยำทานผักเยอะๆท้องอืดบ้างไหมคะ ของแยมก็ไม่ท้องอืดนะก็ยังรู้สึกว่า โอเค เลิศเหมือนเดิม อาจจะอยู่ที่ว่าเราทานผักอะไรด้วยหรือเปล่าแต่แยมจะกินเป็นผักโขมนะคะ ถ้าใครหาผักอะไรไม่ได้ผักบุ้งเลยจ้ะผักบุ้งคือเลิศมาก ผักบุ้งคือเลิศแยมชอบมากแต่เมืองนอกคือแพงมากค่ะเลยไม่สามารถที่จะกินผักบุ้งได้ นะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ยังไงเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะเชื่อว่าทำได้แล้วก็จะพยายามวล็อกบ่อยๆเกี่ยวกับการดูแลตัวเองดูแลรูปร่างดูแลผิวลดน้ำหนักนะคะช่วงนี้ยอมรับเลยว่าไม่ค่อยได้ทำแต่ว่าจะพยายามทำเยอะๆนะคะใครที่อยากซื้อมัทฉะลาเต้นะคะในช่วงนี้ก็ นี่เลยนะคะYAMI Superfood เดี๋ยวแยมพิมพ์ให้ตอนนี้คือไม่ได้บอกใครเลยว่าจะไลฟ์นะคะแต่งหน้าเสร็จก็มาไลฟ์เฉยเลยนะคะเลยไม่มีแอดมินอ่ะ ขอฝากด้วยค่ะShopee เดี๋ยวคอมเมนต์อื่นๆจะตามตอบนะคะ Lazada ตอนนี้เรามีร้านใน TikTok แล้วนะคะ TikTok ก็ค่าส่งถูกด้วยเหมือนไม่มีค่าส่งด้วยนะคะ พิมพ์ให้แล้วเห็นหรือเปล่าเอ่ย หนูไปเชื่อเรื่องนั้นจนไม่กล้ากินผักเลยกินแต่เนื้อเหม็นมากไม่ได้อะเนื้อสัตว์คือไม่เลิศอะกินแล้วเป็นมะเร็งด้วยนะน้องสาว ผักสิ เนาะกินเนื้อสัตว์สิท้องอืดนะอืดมากกว่าผักเยอะจมูกใช้ซี่โครงค่ะใช่ นี่นะคะตอนนี้ขอประทานโทษไฟดับนะคะเลยไม่สามารถที่จะแบบว่าเปิดได้อะ พี่วิลลี่ Can I have power bank and cable underneath there บอกสามีให้ไปเอาไฟ power bank black one ใช้สามีซะหน่อย ขอเปิดไฟ รอก่อนนะจ๊ะ กำลังมาจ้ะ เราจะใส่ power bank นะคะ เราจะได้แบบว่าเปิดไฟกันนัวๆนะคะ ไม่ได้อ่ะทุกคน โอเคสวย <laughs> ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก ขอบคุณค่ะ อุ๊ย คือพอพินคอมเมนต์แล้วมันขั้นหน้าเลยอะจ้ะ ทำไงดีอะ ทำไม่เป็นแล้วล่ะ งงงหน้าฉ่ำมากนี่นะคะ โอเคค่ะทุกคนก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ อยู่ดูไบอยากลองทานผลิตภัณฑ์แยมทำยังไงบ้างคะ ก็อันนี้ต้องสั่งจากไทยมานะคะ เพราะว่าไม่มีที่ดูไบอะค่ะ ถ้ามีคนหิ้วมาได้ก็จะเลิศมากเลยค่ะ กล่องละ 490 ค่ะ ไล่ดูคอมเมนต์ ทำตาที่โรงพยาบาลวิวนะคะ โรงพยาบาลวิวที่เกาหลีนะคะ ก็จะได้ตาแบบนัวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเย็นนะคะ ขอออกจากไลฟ์นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปซ่อมไฟก่อนนะคะ แล้วจะกลับมาใหม่นะทุกคน เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ค่ะ